เป็นเช็ดเฉียวคุณอยู่ ไปครับ มาขึ้น คนขึ้นครับ เบี้ยขึ้น โคนขึ้น เบี้ยขึ้น ม้าขึ้น เม็ดไปตามขุนครับตามขุน โคนขึ้นครับ เฮ้ ลงบ่อแน่เลยวะ ดูทรงแล้วน่าจะลงบ่อ ยังไม่โดดลงบ่อเว้ย เนี่ยจ่อไว้ก่อนแล้วกัน จ่อไว้ก่อน ลงบ่อแล้ว ดันขึ้นไปครับ ไปครับเม็ดไป ไปครับเม็ดไป เตรียมจิ้มโคน โคนหนีว่ะ อ่ะไปเม็ดไปเลย กินม้าก่อนนะครับใจเย็น กินลูกเข้าไป ใช่แล้วนี่นะ โอเคท่านผู้ชมผมยอมเสียมา2ตัวแล้วกันนะครับ ลุกเข้าไป เดี๋ยวผมได้เหล็กตำอีกลำหนึ่ง กินลูกเข้าไปมีรูเดียวต้องถอยขึ้นไปข้างบน กินลูกเข้าไป กินเรือไปเลยครับ โอเค ปลาโคนบุ ไปครับโคนบุ กินครับ กินครับ ขุนขึ้นครับจริงๆเขาน่าจะแทงโคนมาเฉียงๆนะ เพราะว่ามันกินได้แน่ๆครับ นั้นผมทิมใส่ม้าเลยดีกว่า กินครับ เดี๋ยวผมต่อเรือไปเลยนะท่านผู้ชม ไปต่อเรือครับ ทิมขึ้นไปครับ กินครับผม โอเค ลุกไปก่อนหนึ่งเท ไปกระเถิบดีกว่า น่าจะกินตัวนั้นได้ อ่ะดันขึ้นไปแล้วกันนะครับ กินครับผม ดันขึ้นไปครับ จ่อไว้ ผูกไว้ครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ลูกตัวนี้ครับผม จริงๆเขาน่าจะเอาเรือมาลุกผมนะตามหลักจริงๆแล้ว เรือลุกตัวนี้ขุนไงเอาอะไรปิดได้โคนปิดก็ไม่ได้ ต้องหนีแล้วแหละ กินโคนไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไงเปิดลุกไหม เปิดลุกนะครับ กินเรือครับ ไปครับดันขึ้นไปข้างบน ต่อเรือเปล่าต่อนะครับ กินครับผม ไปครับ ไปครับติดมา ตัวนั้นเลย ไปครับ ดันขึ้นไปครับ นะบังคับหน่อยแล้วกัน ไปครับ หนึ่งตาครับหนึ่งตา ไปครับกระเถิบเข้าไป กินก่อนเลยครับตัวที่หนึ่ง ลุกเข้าไปครับผม ดันขึ้นไปครับ ไปยืดไกลๆดีกว่า ไปครับ ไปครับ ไปครับผม ไปครับ ไปครับ ดันขึ้นไปครับ เราจะล้อมมานะท่านผู้ชม ไปครับผม เรียบร้อยมาตายมาน่าจะตายเปล่า มาน่าจะตายนะครับ อ่ะลองดู ตายมาตาย เพราะว่าถ้าเขาโดดมาหน้าคุณผมก็เรือลุกเรียบร้อยมาตายอยู่ดีนะครับ ตายตายตายมาจ่าย เนี่ยลูกเนี้ยท่านผู้ชม เสร็จมาตาย กินครับ ไปไปไปดันขึ้นไป ไม่นับด้วยมันยังไม่หงาย ไปยอมจำนนซะ โอเค เข้าไปเลยนี่ลูกขอบคุณครับ